บัดนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบสอง ข้าพเจ้านายณัฐวุฒิ สงแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระปสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตะคันสันตุเทวตาสัตตัมมัง มุนิละสะสาสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจลุเปคิริสิกตเตจันดาริเขวิมาเนติเประเทยะคาเมตลุวนะคาหานเนวิเคหวัตุอิชิเตภุมาจยันตุเทวาชลตาลาวิสเมยะคะคันพะ ทัพพานาคาติสันตาสันติเยยัง มุนิวัลละวัจจนังสาตโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมสวนากาโร อายัมปทันตา สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมตาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวด สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมวันตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมวันตุสัพพทาเอนัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมวันตุสัพพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุกังเอกังสมัยังภะคะวะสักเกสุวิหารติกาปิลวัฏวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปหิวะอารันเตหิทัสสะหิจโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปฏิตาโหนติภะคะวันตังทัสสนายาภิกขุสังฆังจะอัตโคจตุนังสุตาวัสสกะหิกานังเทวานังเอตัตถะโตสีอายังโคภะคะวะสักเกสุวิหารติกาปิลวัต วัตถุสมิงมาวันเนมหาตาภิกขุสังเขนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอนันเตหิทัสสหิจตุลาชาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปติตาวนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังฆังจายันนุนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังขมายมะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกอิมัง สันติเกปัญเจกคาถาปาสายามาติอัตโคตาเทวตาสยถาปินามะภลวาปุริโสสมัสสิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาปาหัง สัมมิชัยยะเอวะเมวะสุตาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวังเอกมันตังหตังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโย ภาวะนัสมิงเทวกายสมาคตาหคตมะอิมังธัมมสมยังตคิตาเยวะอปาราสิตะสังขังติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตาระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิคะ เหเหตวาอินทริยานิลักขันติปฏิตาติ อาตาโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกตังอปาสิเสตวาคีลังเสตวาปริกังอิตาคีลังโออันจมะเมชาเตจารันติสุตาวิมาลาจักขุมาตาสุตันตาสุสุสนาคาติอาตาโคอปาราเทวตาภควโตอิสันติเกอิมังคตังอปาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเต ขะมิสันติอบายภูมิมหายมุมนุสังเทเทวากายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสะสุ โลกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาวนเตปกตากตังทัสนายะภิกขุสังฆาจา เยปิเตปิภิกขเวหายสุอติตามันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตาปะละมาเยวะเทวตาสานิปติตาหายเอสุสยตาปิ ไมหังอิตาละหิ เยหิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตมานัตถาอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติสยตาปิมยังอิตาละหิอาจิงขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรตะภาสิสามิติ เอวังปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตาเอตาทะโวจะ สีโลกัมมะนุกัสสามิยถาภูมาตทังสิตาเยสิตาคิริคัปปลังปยิตันตาสมาหิตาโพตุสิหาวะจาลีนาโลมะอังสาบิสัมปูนาโอตาตมนะสาสุตาลุปสันนะมะนาวิลาบิญโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิลวัตเวอาโตอมันตาอิสัทธา สัสาวเกสาสเนละเตเทวกายาปิกันตาเตวิจนาตาปิกโวเจจากอปมังกะลุงสุตวาพุทธังสานัง สาสนังเตสัมปตุระหุงญาณังอามานุสานะทัสนังอเปเกสตามันทังคุสหัสสังอัตตสันตลิงสตังเอเกสหัสนังอามานุสานะมันทะสุอเปเกนังตามันทังทังคุทิสาสปาปุสาหาหุงตับจะ สัพพังอภิญญายะวะวะ วะวะคิตวานะจักขุมาจาโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเน นเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชนาตาภิกโว เยโวหังกิเตยิสมิสามิชิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาปยคาภุมากบิลวัตวาอิติมันโตสุติมันโตวานาวันโตยสันติโนมตนามาภิกามุงเปกุนังสามิติงวานังทัสสะอัสสะเอมวตายัคขานานันตวันนิโน อิติมันโตสุติมันโตวานาวันโตยสันติโน โมตมานาภิกามุงเปกุนังสามิติงวานัง สาตาคีลาติสาสายัคขานานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวานาวันโตยสันติโนโมตมานาภิกามุงเปกุนังสามิติงวานังเยเจเตโสภะสังหัสสะสังหัสสายัคขานานันตวันนิโน อิติมันโตสติมันโตวันนาวันโตยสันติโนโมตมานาภิกามุปิกุนังสามิติงวานังเวสามินตาปัญญาสตายัคขานานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวันนาวันโตยสันติโนโมตมานาภิกามุปิกุนังสามิติงวาลัง กุมบิโลราชคาหิโกเวปุระสะนิเวชนังปิญโยนังสัตตสังหัสสัง ยัคขานังปหิรูปาสติกุมปิโลราช คาหิโกโสปคาสมิติงวานังปุริมัจจติสังราชาตตาลโตปัสสสติ การพระพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสโกตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหันตลา อิติมันโตสุติมันโตวานาวันโตยสันติโนมุตตมานาภิกามุงปิกุนังสามิติงวานัง ทักขินังจะติสังราชาวิรูโห วิรุณโหตปัสสสติกุมปันตานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหันตลา อิติมันโตสุติมันโตวานาวันโตยสันติโนโมตนามาภิกามุปิกุนังสามิติงวานังปัจฉิมะจะติสังราชาวิรูปโกปัสสสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหันตลาอิติมันโตสุติมันโตวานาวันโตยสันติโนโม ธนาภิกรโมภิกุนังสามิติงวานังอุตารัญจติสังราชากุเวโลตปาสาสติยคาอธิปติมหาราชายาสังสิโสปุตตาปิตัสสะปะหาโวอินทนามามหันปาลาเยเตมันโตโสเตมันโตวานาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกรโมภิกุนังสามิติงวานังปุริมัติสัง ทัตตะทัตโตตะคิเนนะวิรุหะโกวัชิเมวิรุปโก วัชิเมนะวิรุปโกกุเวโลอุตารังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาจัต จันทัตระมานาอาตังสุวาเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนดาสาคูวัจจานิยาสตามายา โอเวตุเวเตตุ วิปุจะวิปุโตสัง จันทโนกามเสโตจะตินุมันตุนิมันตุจะปนาโตโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจะกัน พระโปมนะโอราชาสโนสภา อาคู ปัญจสิกเขสิโขเจวะติมปาลุสุหิยวัชชาสาเตเอเตสัญจันเยจราชาโนกันทปา สหราชวิโมตมานาปิกามุงปิกุนังสามิติงวานังอัตกุ นาปาสานาคาวิสลาสหตัสสกากัมพลังปละสัตตลาอาคูบายาคาสหยาติปิยามุนาตาตาลัทธาจะอาคูนาคายสันสิโนเอละวันโน มหานาโคโสปะคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสังสาหาลันติ ติปาติชาปะคีวิสุตาจักขุเวหายสาเตนะ วนามัสสะปตาจิตาลาสุปนาอิเกเตสะนามัง อภิยันตตานาคาราชานะนามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุโตสันหาหิวาจาหิอุปาวะหยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุบุตังสิตาวชิละหัตเถนะสมุตังอสุราสิตาภาตโลวัสวัสเสเตยิติมันโต ยสันสิโนกาลกัญชา มหาบินสมา อิอสุราจันนเวคัสสะเวปจิติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุติสห สัตตจะปาลิปุตานังสเปเวโรจนามกา สันในหิตวาปาลิงเสนังดาวุปันทะมู ปะคะมุงสมโยธานิ ปันทันเตภิกขุนังสามิติงวานัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตตากามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาจาโคเทวายสันสิโน ทัสสเตทัสสตากายสเปนานันตวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวานาวันโตยสันติโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเวทุจะเทวสังอาลีจาอาสมาจาตุเวยมาจันทโสปนิสาเทวาจันทมโคบุลักขิตาสุริยังโสปนิสาเทวาสุริสุริยมโคบุลักขิตานัก กติตะนาคาตานิปุลักขิตวาอาคูมันตวะลาหากาวาสุนังวัสโวเสโทสักโกปะคะปุรินทโตทัสสะเตสัตตทัสสะตากายาสเปนานันตวันนิโน อิเตมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสันติโนโมทนามานาอภิกามุปิกุนังสามิติงวานังอาตคุสาภูเทวาสลามัคคีสิกาลิวะอัตนิทกาจารุชาจาอุปมาอุปนิปาสิโนวารุณาคาธรรมาจะอาจุตาจะอาเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโน ทัสสะเตทัสสะตากายาสเปนานันตวันนิโนอิเตมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสันติโนโมทนามาภิกามุปิกุนังสามิติงวานัง สัมมานามหาสัมมนามนุสามนุ สุตมาจิตาปตุสิกาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาลกามหาปาลกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสสะเตทัสสะตากายาสเปนานันตวันนิโนอิเตมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสันติโนโมทมานาภิกามุปิกุนังสามิติงวานังสุกากลุมาลุนาคูเวคันนัสสะสังโอตาตาคังหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักนาสตามตาหะหาลักขชามิสกายายสิโสโนตตทานะยังอาคาปชุนโนยุติสาอภิวัสติทัสสะเตทัสสตากายาสเปนานาตวันนิโนอิเตมันโตสุเตมันโตวันนาวันโตยสันติโนโมทมานาภิกามุปิกุนังสามิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากัตตกาจาย ยะสัสสิโนสัมปิตการามาเสตาสุนิโชตินามาจาอัสวาเนมานาติโนอาคูอัตโคปาลนิมิตา ทะเสเตทัสสตากายาสเปนานันตวานิโน อิเตมันโตสุติมันโตวานาวันโตยสันติโนโมตมานาภิกามุปิกุนังสามิติงวานัง สัน เทเตเทวานิกายาสเปนานันตวานิโนนามันวะเยนะกันอาคันสุงเยจันเยจิสติสาสหปาวุฒชาติ มังคีลังโอคานินะมะนาสวังตะเขโมคัตลังนาคังจันทวะ อาสิตาติตังสุปมาปรมัตโตจะบุตายิติมะโตสังหะสันนังคุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติงวานัง สหัสสะปัมมะโลกานังมหาปัมมาวิติทาติอุปาปันโนสุติมันโต วินสมากายโยยสันสิโสทัสเส ทัสสิตะอิสโลอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจามัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเปอปิกันเตสินเตเตเวสปัมมะเกมารานาเสนาปิกามิปัสสะกหัสสะมันทิยังเอตังคันหาทะปันทตะ ลาเคนะปันทะมาตุโวสัมมันตาปริวาริธามาโวมุจิตะ โกจินังดิติตัตถะมหาเสโนกนาเสนังอเปสหิปานินาตลมหัจจะสาลังกตวานาเประวังตตาปวิสโกเมโคตนายันโตส วิจุโค ตาตาโสปัจจุทาวติสังกุโตอาสอาสยังวสี ปัจจสปังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตาตัวมันตหิสาธา สาวเกสาสเนรเตมานาเสนาปิกันตาเตวิจานาตาปิกเวปิกโว เตจะอปะมะกาลุงสุตวาพุทธ ศาสนังวิตาลาเคหิปะกามุงเตสังโลมัตติยิสยุงสเปวิชิตะสังคามาพยาติตายสันสิโนโมตันติสังหปุเตหิสาวเก สาวกาเตชะเนสุตาติ